Heckler Koch MP5 หรือที่ทั่วโลกเรียกกันว่า HK MP5 เป็นหนึ่งในปืนกลมือที่มีชื่อเสียงที่สุด ในประวัติศาสตร์อาวุธปืนยุคใหม่ ผลิตโดยบริษัท Heckler Koch จากประเทศเยอรมนีตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1960 MP5 ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากกองทัพตำรวจหน่วยรบพิเศษ และหน่วยปฏิบัติการต่อต้านก่อการร้ายในกว่า 100 ประเทศทั่วโลก ปืนกลมือรุ่นนี้มีชื่อเสียงในด้านความแม่นยำสูงความน่าเชื่อถือ และการควบคุมการยิงที่ยอดเยี่ยมแม้จะใช้กระสุน 99 มิลลิเมตรพาราบลัม ซึ่งถือว่าเป็นกระสุนพลังงานต่ำกว่าไรเฟิลจู่โจมแต่ MP5 ก็สามารถมอบพลังไฟเพียงพอสำหรับการต่อสู้ระยะใกล้ โดยเฉพาะในพื้นที่แคบหรือปฏิบัติการในเมือง การออกแบบ MP5 ใช้ระบบลูกเลื่อนหน่วงเวลาด้วยลูกกลิ้ง roller-delayed blowback แบบเดียวกับไรเฟิล G3 ของ Heckler Koch สิ่งนี้ทำให้ปืนมีการทำงานที่นุ่มนวลลดแรงถีบ และช่วยให้ผู้ยิงควบคุมกระสุนได้ดีกว่าเมื่อยิงเป็นชุดอัตโนมัตินี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษชั้นนำทั่วโลกเช่น SAS ของอังกฤษ GSG-9 ของเยอรมนี Navy SEALs ของสหรัฐ และหน่วยรบพิเศษอื่นๆ เลือกใช้ MP5 นอกจากนี้ MP5 ยังถูกผลิตออกมาหลากหลายรุ่นตามภารกิจเช่น MP5A2 ที่มาพร้อมพานท้ายแบบคงที่ MP5A3 ที่ใช้พานท้ายพับได้ และรุ่น MP5SD ที่ติดตั้งท่อเก็บเสียงในตัวเหมาะสำหรับปฏิบัติการลับ โดยรุ่น SD สามารถลดเสียงปืนให้เบาลงอย่างมาก ทำให้ผู้ใช้สามารถปฏิบัติการโดยไม่ถูกตรวจจับง่าย อีกหนึ่งจุดเด่นของ MP5 คือความคล่องตัวและน้ำหนักเบาทำให้สามารถพกพาและใช้งานได้ง่าย ในทุกสถานการณ์ตัวปืนมีความยาวประมาณ 68 เซนติเมตร เมื่อกางพานท้าย และหนักเพียง 2-5-3 กิโลกรัมเท่านั้น นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลายอย่างเช่นเลเซอร์เล็ง ไฟฉาย กล้องเล็งและด้ามจับหน้า ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานในสถานการณ์จริง ในเชิงยุทธวิธี MP5 เป็นที่รู้จักกันดีในเหตุการณ์การบุกช่วยตัวประกัน ที่สถานทูตอิหร่าน ในลอนดอนปี 1980 โดยหน่วย SAS ของอังกฤษใช้ MP5 เป็นอาวุธหลักในการบุกโจมตี และภาพการปฏิบัติการครั้งนั้น ก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกจนทำให้ชื่อเสียงของ MP5 ดังระเบิดและกลายเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยรบพิเศษ แม้ในปัจจุบันปืนไรเฟิลจู่โจมขนาดเล็กเช่น HK416 หรือปืนคาร์ไบน์ M4 จะเริ่มเข้ามาแทนที่ MP5 ในหลายหน่วยงานแต่ MP5 ก็ยังคงถูกใช้งานอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในหน่วยตำรวจปราบปรามอาชญากรรมหน่วยรักษาความปลอดภัยพิเศษ และหน่วยต่อต้านก่อการร้าย เนื่องจากความเหมาะสมกับการรบระยะใกล้และการปฏิบัติการในเมือง หากพูดถึงจำนวนการใช้งานปัจจุบันมีมากกว่า 40 ประเทศที่ยังคงใช้ MP5 เป็นอาวุธประจำการอย่างเป็นทางการและยังมีการลอกเลียนแบบผลิตในประเทศอื่นๆ เช่นตุรกี ปากีสถาน อิหร่านและจีน ซึ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความนิยม และประสิทธิภาพที่ยาวนานของอาวุธรุ่นนี้ คุณสมบัติหลักของ Heckler Koch MP5 ได้แก่ ใช้กระสุน 99 มิลลิเมตรพาราบลัม อัตราการยิงประมาณ 800 นัดต่อนาที ระยะหวังผลแม่นยำประมาณ 100200 เมตร แม็กกาซีนบรรจุ 15 หรือ 30 นัด น้ำหนักประมาณ 2-5-3 กิโลกรัมขึ้นอยู่กับรุ่น สรุปได้ว่า Heckler Koch MP5 ไม่ใช่แค่ปืนกลมือธรรมดาแต่เป็นตำนานของโลกอาวุธปืนที่สร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับปืนกลมือรุ่นหลังๆทั้งในแง่ความแม่นยำความน่าเชื่อถือ และการใช้งานจริงในสนามรบ และภารกิจพิเศษ แม้เวลาจะผ่านมากว่าครึ่งศตวรรษแต่ MP5 ก็ยังคงได้รับความเคารพ ในฐานะหนึ่งในอาวุธที่ดีที่สุดในโลก นี่คือเรื่องราวของ Heckler Koch MP5 หรือที่หลายคนเรียกสัตว์